สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ แล้วเราก็จะมา รับคำอวยพรจาก NPC ในเมืองกันนะคะ ซึ่งการรับคำอวยพรเสร็จแล้วเราก็ได้ของด้วยนะ เริ่มเลยนะคะ กดผู้ดำขึ้นมา ไปที่ quest นะ แล้วก็ไปที่ quest กิจกรรมนะคะ นี่นะ กิจกรรมคำอวยพรจากหมู่บ้านเวเรีย ฮิฮีคู่หูเห็นว่าชาวบ้านในหมู่บ้านเวเรียมีเรื่องจะพูดกับเจ้านะ ถ้าว่างๆ เราลองไปหาพวกเขาดีไหม อันนี้ก็คือของที่เราจะได้นะคะ จากการทำกิจกรรมนะ ก็จะมีหินครอน 500 อัน มีกล่องอาหารสุดพิเศษนะคะ มีกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิต 3 มีขวดน้ำเต้าแห่งกำลัง แล้วก็มีกล่องน้ำยาอิเล็กเซอร์ระดับสูงนั่นเองนะคะ กดรับเลยนะ จากนั้นนะคะ quest นะเขาก็จะให้เราไปหานะคะ มีอีกอร์แบตเตอรี่นะ มีทรานันอันเดอร์โฟนะคะ แล้วก็อารุสตินนะคะ ข้างหลังเรานี้ก็คืออารุสตินนะ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับอารุสตินก่อนนะคะ
君がこれから経験する世界は広い。
โลกที่ท่านได้สัมผัสมันกว้างใหญ่นัก ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องกำจัดใครเพื่อความสำเร็จ นี่นะคะ ไม่ได้พบกันนานเลย ท่านสบายดีหรือเปล่า ฮ่าฮ่า ยินดีที่ได้พบท่านอีก ปีใหม่เริ่มขึ้นแล้ว และยังไม่ได้เจอกันเลย ทำให้ข้ารู้สึกเหงานิดหน่อย ก็เลยเรียกท่านมาน่ะ ปีที่แล้วลำบากมากเลยใช่ไหม คงมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับท่าน แต่ข้าเชื่อว่าปีนี้จะต้องเป็นปีที่มีความสุขมากกว่าปีที่แล้วแน่นอน เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะ ทรานันอันเดอร์โฟก็คือ ทางตีเหล็กนั่นเอง วิ่งไปเลย ถึงแล้ว
トラナン・アンダーフォーだ。忍耐を大事にしてる鍛冶屋さ。
ข้ามีอะไรที่ท่านต้องการขอให้บอกข้ามา แต่ข้าไม่สามารถหยุดตีได้โปรดเข้าใจด้วยนะ ตอนนี้ท่านอาจจะยังไม่ตัดสินใจ แต่ถ้ามีของที่อยากได้ก็บอกข้าแล้วกัน อันนี้นะคะคำพูดเรานะ ข้าได้ยินว่าท่านรอข้าอยู่ ฮ่าฮ่า มาแล้วสินะ วีรชนของเรา ขอให้ปีนี้เป็นปีที่โรยด้วยกลีบกุหลาบสำหรับท่านล่ะ ถ้าเหนื่อยล้าเมื่อไหร่ก็มาหาข้าได้ทุกเมื่อ ถ้าเป็นท่านแล้วก็ข้าพร้อมจะหยุดตีเหล็ก แล้วไปช่วยท่านในทันที คนสุดท้ายนะคะ อีกอแบตเตอรี่นะ อีกอที่คุ้นเคยของเราๆนั่นเอง วิ่งเลยอยู่ตรงนี้ เจอแล้ว
私が君に接するように村人にも接してくれ。
ท่านเริ่มจะเหมือนชาวบ้านของหมู่บ้านเราจริงๆแล้ว กดสนทนาเลย ท่านรอข้าอยู่หรือ มาถึงแล้วหรือข้ากำลังรออยู่เลย ปีนี้หวังว่าจะได้เจอกันบ่อยๆนะ ที่ผ่านมาท่านคงจะลำบากมากใช่ไหม ปีนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีล่ะ
わしの孫娘エマが悪夢を見ていて心配だ。
ท่านพบกับเหล่าผู้อาวุโสในหมู่บ้านแล้วหรือยัง เห็นว่าพวกเขามีอะไรจะบอกแก่ท่านน่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความสุขสำหรับท่านนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะได้ของแล้วนะ กดตกลงเลย ได้ของแล้ว
釣りをしたいのなら海辺もいいし、小さな島もいい。
ง่ายๆแค่นี้เลย วิ่งคุยนะคะ เสร็จแล้วนะ รับคำอวยพรเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กิจกรรมรับคำอวยพรก็มีเท่านี้นะคะ และถ้ามีกิจกรรมใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพิ่มเติมในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เราไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ ฝากติดตามเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย